สวัสดีครับวันนี้เราก็ได้ไปตึกแคมป์กันสักทีนะครับผม <laughs> หลังจากที่อยู่มาแล้วกี่วันวะเนี่ยโอ้หลายวันเหมือนกันนะวันนี้ก็วันที่13หรือ14วะจำไม่ได้จำไม่เหอะนะขึ้นต้นคลิปก็คงมีวันที่บอกนะฮะก็ได้ไปตึกแคมป์นะครับผมวันนี้ก็จะไปเรียนสเก็ตนะครับวันนี้เราก็จะไปมอไซค์กันแล้วก็เดี๋ยวเราไปที่คณะเสร็จแล้วเราก็จะไปซื้อของนะฮะที่สเก็ตอะไรอย่างงี้นะครับผมว่าต้องใช้อะไรบ้าง โอเค คือในกระเป๋าไม่มีอะไรมากนะมี iPad 1 อันแค่นั้นแหละมันเรียนยังไงวะเนี่ยมี iPad แค่อันเดียวจะไปหาเพื่อนกันไม่รู้จะเจอไหมอันนี้เป็นทางเข้าแคมป์ข้างๆเนาะถ้าใครเคยดูคลิปเข้ารอบหนึ่งนะฮะก็จะรู้ว่าผมเดินมาทางนี้นะครับดูโลโก้ซีดหมดแล้วเราต้องเจอคนกลุ่ม A บ้างดิ
ใจ
สวัสดี
ท่านสมาชิก
ซ้อนอะไรล่ะมาคนเดียว
ไม่มุกเนี่ยซ้อนกับ
เดี๋ยวมุกจะไป
เมื่อกี้นึกว่าถามช้อนที่หนูยืม
แม่มุกต้องนั่งไงนั่งป้ายเหรอ
เออใช่นั่งป้าย
ชิดแม่นั่งไงวะ
ถ้าเรียนวาดรูปแล้วดู YouTube อย่างเดียวไม่ต้องเรียนก็ได้ใช่ไหมจะฟ้องผมไม่ได้นะเนี่ยอย่างนี้เนาะเข้าใจ ทางที่หนึ่งไปซะให้ไกลๆที่นี่ไม่ใช่ที่สำหรับคุณไปเป็น นายกรัฐมนตรีเถอะสองประคองตัวเองให้มันผ่านไปให้ได้เอาสักระดับ เอาไปทำงานอื่นให้ได้ Drawing คือภาษาแรกที่จะถ่ายทอดสิ่งที่อยู่ในหัวเราออกมาเป็นภาพจริงไหม
หมดแล้วใช่ไหมไซส์นั้นนะ ว่าแล้ว
ไซส์นี้แหละ3 ตัวความจริงอะอยากซื้ออันนี้คนชอบทำของหายคนที่แบบเหมือนคนที่กินตัวหนีเข้าไปอะใช้แล้ว
เดี๋ยวอร่อยไหม
ไม่อร่อย
นี่รู้แล้วกันเนี่ยวัด วันนี้เราก็ได้ของมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปเมย่ากันนะครับที่รีบนี่ไม่ใช่อะไรเดี๋ยวกลัวเพื่อนรอนานจะไปเอารถนะฮะจริงๆคือเราได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับขาดอย่างเดียวคือเราขาดบอร์ดวาดนะครับที่เอาไว้รองกระดาษนั่นเอง ตอนนี้ได้กระดาษแล้วนะครับหน้าตานี้ โอ้ย ร้อนมาก แดด ร้อนนะครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับก็มารายงานสั้นๆนะครับรู้สึกว่า writing นะครับการเขียนบทนะครับยังไม่มีอะไรมากไม่เจออะไรที่น่าสนใจมากภายในแบบสัปดาห์นี้หรืออะไรเงี้ยแต่ก็มีข่าวผมพาคนนึงไปย้ายสาขามานะครับก็ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียใจอยู่เหมือนกันนะครับแต่เขาบอกว่าเขามาเรียนผิดนะครับผมก็งงว่าทำไมเพิ่งรู้ตัว คิดถึงในตังในกระเป๋าแล้วก็ไม่อยากซื้ออะไรเลยคือผมจะเล่าอย่างหนึ่งเว้ยคือผมโง่มากนะครับกดบัญชีธนาคารเติมเข้าเบอร์โทรศัพท์นะครับหมายถึงซิมอะเอาไว้โทรผมมีเงินโทร500 บาทตอนนี้โคตรโง่เลยแล้วคือก็ทำอะไรไม่ได้อะผมแบบรู้สึกแย่มากนะฮะก็เสียตังค่าโง่ไป500ฟรีๆเราอะไม่ได้โทรอะไรเยอะขนาดนั้นจนเสีย500 บาทนะครับเดือนนึงผมโทรไม่ถึง5 บาทด้วยซ้ำ ประสบการณ์เรียนอังกฤษวันแรกมันแบบคือไม่ใช่วันแรกดิคือสัปดาห์ที่แล้วอะมันเป็น introduction เพราะฉะนั้น introduction อะมันจะเป็นแบบแนะนำเข้าคลาสเฉยๆแต่อันนี้คือเรียนจริงๆกดว่าเรียนจริงๆแม่งเบาบางมากคือถ้าเทียบกับมัธยมอะมัธยมแบบหนักมากอะเข้าใจเลยว่าของมหาลัยอะถ้าคนไม่ได้เรียนอะไรที่มันเกี่ยวกับ English หรืออะไรเงี้ยมันจะเบามาก หลับปุ๋ยยาวเลยสวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ 21 นะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะได้เรียนสเก็ตประมาณตอนบ่ายโมงตรงนะครับก็น่าจะได้เริ่มขีดเขียนจริงๆแล้วนะครับแต่ว่าช่วงนี้คือแบบว่ายุ่งมากงานโคตรโคตรจะรัดตัวเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้คือรับงานตัดต่อด้วยแล้วก็ทำพวก VFX ด้วยนะครับก็เลยแบบงานเยอะมากคือไม่ใช่งานมหาลัยเยอะนะงานส่วนตัวเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็เพื่อนก็ไม่ได้เจอเลยนะครับเพราะว่าเนื่องจากเรายุ่งอยู่แต่ในหอนะครับประมาณนั้นแหละนะครับช่วงนี้แบบผมกินข้าวคนเดียว3มื้อนะครับ <laughs> กินมา 3-4 วันแล้วนะครับเนาะไม่ได้เจอเพื่อนเลยคือนัดเพื่อนแล้วเพื่อนก็แบบ no I don't want to eat breakfast อะไรเงี้ยคือไม่อยากกินข้าวเช้าคนบนโลกนี้ไม่มีใครกินข้าวเช้าเลยหรือไงวะ นะครับผมเป็นคนที่แบบว่าต้องกินข้าวเช้าไม่งั้นหิวนะครับหิวมาก อันนี้ก็เป็นกระดาษที่ซื้อมานะฮะก็มันเป็นกระดาษ proof นะครับก็เอาไว้มันเป็นกระดาษที่แบบราคาถูกเนาะมันใช้แทนพวก กระดาษ100 ปอนด์อะไรอย่างนี้ได้ดีกว่าเนาะมันเราแค่สเก็ตเฉยๆเพราะฉะนั้นใช้กระดาษพวกนี้ได้มันเหมือนกระดาษห่อไก่ย่างอะ <laughs> คล้ายๆอยู่นะแล้วก็สิ่งที่เรียนสเก็ตเนี่ยที่หนีบนะครับเอาไว้หนีบเพราะว่าบอร์ดเนี่ยไอตัวบอร์ดอะที่เราซื้อมาเนี่ยมันไม่มีตัวล็อกนะครับก็เลยก็ต้องมีที่คลิปหนีบแล้วก็มีดินสอนะครับอันนี้ดินสอไม่ได้อยู่ในนี้ พวก EE อะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดที่ใช้ไว้เรียนนะครับ ประมาณนี้ ขนาด 40 x 60 เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเหลาดินสอกันนะครับ EE แล้วก็ปากกระดาษ มันเบียดกันไหม
สวนแทงทะแยง ช่องว่างของกระดาษมันยิ่งดีเห็นไหมครับ
โหอย่างตรงเลยอะ ยัง <laughs> เปิด stabilizer เปิดดิ ไม่กดอัด
ถ่ายอากาศ
เมื่อกี้ไม่ได้กดอัพเข้าเลย ดู green screen นี่สิ อ่ะไปอยู่อวกาศ ไอ้เหี้ยข้างนี้ดีดดูไม่ดัง ต้องดีดข้างนี้ตอนนี้เราก็นั่งสเก็ตไปเรื่อยๆ
Fisherman กลิ่นคาร์บอนนะเคยกินไหม
ไม่ใช่แบบต้องไปเปิดท่อรถแล้วก็ดูดเข้าไปหรอ นี้หมด8งานนะวันนี้ไม่มันมีอีกเดี๋ยวมันมี DLC เพิ่มอีก
อืมใช่มี DLC เพิ่มหลังจากอันนี้ประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงวะ
นี่งาน8ชิ้นก็เสร็จแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นอันแรกเนาะเผื่อใครอยากเห็นก็เป็นเส้นตรงเฉยๆแล้วก็เส้นตรงแบบบางนะฮะวิธีการจับดินสอจะไม่เหมือนกันก็อันนี้เขียนเหมือน perspective นะฮะแต่ว่าแบบเส้นได้เยอะมากนะฮะก็อันนี้ก็วงกลมนะครับ ดีแท็ก ก็รูปดีแท็กนะอันนี้สปริงนะฮะก็เป็นรูปวงกลมขดไปมาเฉยก็อันนี้ อ่อนไปเข้มนะฮะ คือพวกดินสอพวกอะไรเนี่ยไม่ได้จับนะฮะเพราะว่าตัวเองก็ชอบเล่นอะไรแค่บนคอมนะฮะประมาณนั้นแหละพอดูวันนี้คือแบบฝีมือยังห่วยเลย
ดับไฟสองซี่ของห้องเพื่อให้ ครับแล้วมันก็จะมีผลในเรื่องของไซส์ นะครับ
ไม่มีอะไรครับคือแบบแค่มาบอกว่างานมันเยอะนะครับ ที่มันหนักอ่ะเพราะว่าหนักเพราะว่างานรับจ้างเว้ยไอ้การบ้านมหาลัยตอนนี้คือไม่ค่อยได้หนักอะไรขนาดนั้นคือถ้าแบบไม่มีงานรับจ้างเนี่ยเราก็ว่างนะครับประมาณนั้นโอเคง่วงมากนะครับก็เดี๋ยวทำอีก ซีนนึงก็เสร็จแล้ว โอเคดูแดดสิ <laughs> ดูความเหงาคือตอนนี้มันแรงมากเลยนะแดดอะ <laughs> สงสัยสมชื่อเขาว่าหยุดชดเชยเมษาแน่ๆเลยคือประเด็นคือดูในกล้องมันเหมือนไม่แรงใช่ไหมเฮ้ยแต่มันแรงมากเลยนะแดดอะคือปกติแล้วออกมาช่วงเนี้ยแดดจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาช่วงนี้แรงมากแดดอะ แล้วแสบไปหมดเลยอะ แต่ท้องฟ้านี่ก็แบบเคลียร์มากเลยนะ เป็นวันที่ 24 กรกฎาคมนะครับก็จะมีวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารแล้วผมก็หยุดวันพุธอีกวันหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นผมจะกลับบ้านใช่แล้วจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงสถานีปลายทางแล้ว สวัสดีครับ ก็วันนี้มาอัปเดตนะครับผมตอนนี้เป็นวันที่ 18 สิงหาแล้วนะครับผมห่างไปจากสัปดาห์คือไม่ได้อัด vlog เลยนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันแบบรู้สึกว่ามันเดิมๆซ้ำๆมันน่าเบื่อนะครับพวกงานสเก็ตและงานอะไรเงี้ยมันเหมือนเดิมนะครับก็เดี๋ยวช่วงนี้มันอาจจะมีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาขึ้นมาแล้วนะครับผมก็คือวาด landscape นะครับผมในวิชาสเก็ตแล้วก็มีการเขียนโค้ดเพิ่มเติมนะครับก็อาจจะมีให้เห็นกันนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวจะโค้ดเนี่ยจะเข้าสู่ช่วงเขียน game อะไรเงี้ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ใกล้ midterm แล้วด้วยนะครับผมก็อาจจะมาเล่าอะไรให้ฟังนะครับผมอันนี้ก็ผมไม่รู้จะทำยังไงดีก็เลยทำสรุปแบบนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าจะยัดไปใน EP นี้แล้วกันมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยแต่ก็นั่นแหละนะครับไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่ามัน การใช้ชีวิตมันซ้ำๆซากๆเหมือนเดิมนะครับผมคิดว่าคอนเทนต์มันไม่น่าสนใจ อันนี้บอร์ดงานสเก็ตนะครับผมโอเคตอนนี้คือกำลังวาดอยู่เลยนะครับผมก็เดี๋ยว จริงๆก็ว่าจะทำนั่นแหละครับก็ ยังวาดไม่เสร็จนะครับผมแล้วก็มีอีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับก็เป็นพวกงานภาพสะท้อนทั้งหลายแหล่นะครับผมอันนี้คือเป็นงานในคาบนะแต่ผมทำไม่เสร็จ <laughs> คือช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากแบบตกรัวๆตกทุกวัน <laughs> ตกแบบตกอะไรนักหนานะครับคือขนงานสเก็ตไปนี่ก็แบบเปียกน้ำคือถ้าโดนน้ำนี่งานพังได้เลยนะ ก็มีอัปเดตนิดนึงนะครับผมก็ทางมหาลัยเนี่ยเริ่มจะให้เรียนออฟไลน์บ้างแล้วนะครับผมแต่ผมไม่ได้อัดคลิปมาเนาะคือมันไม่ได้ต่างอะไรมากนะครับวิชาที่ผมเรียนออฟไลน์เนี่ยคือเอาเป็นว่ามันเป็นวิชาที่ค่อนข้างน่าเบื่อนะครับคือสุดท้ายแล้วเราก็ไปนั่งเรียนออฟไลน์แต่ก็เปิดโปรเจคเตอร์ให้เราดูคลิปแบบชั่วโมง2ชั่วโมง <laughs> โอเค แล้วจะให้เรียนออฟไลน์ทำ <laughs> นะครับแต่วิชาออฟไลน์ที่น่าสนใจก็คือจะเป็นพวกสเก็ตเนี่ยแหละนะครับเราจะได้ออกไปสถานที่ต่างๆอะไรเงี้ยซึ่งมันโอเคมากเลยนะครับผม คุณรู้อะไรไหมในขณะที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยผมก็นั่งเรียนสเก็ตอยู่นะ คือสเก็ตมันเลิก6โมงอะ ตอนนี้มันเวลาเท่าไหร่อะยังไม่6โมงเลยยังไม่เลิกนะครับสเก็ตเรียนถึง6โมงนะครับคือตาแหกแน่นอนคนที่อยู่ในห้องน่าสงสารนะครับคือผมเป็นกลุ่ม A นะครับซึ่งกลุ่ม A ยังไม่ได้เรียนวันนี้นะครับมาเรียนอีกวันนึง อันนี้ก็เป็นงานที่อาจารย์สั่งนะครับเดี๋ยวคนก็บอกอะไรวะเนี่ยอันนี้เป็นงานชิ้นสุดท้ายนะครับก่อนที่จะย้ายไปทำ landscape นะครับผมก็คือนี่แหละ การวาดผ้าครับผม สวัสดีครับวันนี้ก็ได้ไปเรียนสักทีนะครับวิชาเขียนโค้ดแต่เป็นออฟไลน์นะครับสุดยอดมาก อีกคนมาแล้วอยู่นู่นเดินมาแล้ว เปล่าไม่ได้ถ่ายอะไรเห็นผังตึกแล้วงงมากที่เพื่อนส่งมา
เคยไปแล้ว
ให้หนูการนำไปนะคนแนะนำตึก
ได้ค่ะ
<laughs> พาไปเดินชมเขาเรียกว่าตึกอะไร
ตึกมันชื่ออะไรนะมันจะแยกเป็นเขาเรียกว่าแยกเป็นซอยที่เขาบอกว่ามันจะมีตั้งแต่ซอย
ส่วน
A ซอย B ซอย C ใช่ไหมแล้วก็ต้องดูว่าห้องเราอ่ะมันขึ้นต้นด้วย ILC อะไรอย่างถ้า ILC_A ก็อยู่ซอย A
มาม่า
เปิดฝา ไม่ได้ใส่หาอะไรเลย
<laughs> น้ำร้อน
ถ่าย ASMR มาม่าได้เทคนิคมาจากเพื่อนเพื่อนบอกทำอย่างนี้ฝามันจะไม่เปิดถ้าเราตั้งไว้เฉยๆ
ขอ how to เข้าตึกตอนนี้
ลงไปนู่นเลยง่ายกว่า
เอาจริงๆนี่ต้องยอมใจเรื่องการออกแบบตึกมากเลยนะรู้เลยเพิ่งก่อสร้างอ่ะ
มันไม่เหมือนเป็นอมชมันเหมือนเป็นแกลเลอรี่อ่ะ
เป็นโรงอาหารใหม่
ใช่ที่ก็มันจะเริ่มล้างแล้วแหละ
ยังไม่ได้ไปใช้
เดี๋ยว มันไปทางไหนเนี่ย อันนี้บันไดไปไหนเนี่ยแบบคือแบบป้ายเลยไม่มีสักอย่างกัญญาวัฒน์ไปนั่งกินในห้อง
ต่อไปนี้สิ่งจำพูด
การพูดอยู่ดีก็หายไป เรามาดูคนเขมือบ
คนไม่ได้กินข้าวค่ะ
2020 อันนี้เป็นแซนด์วิชนะครับ
นี่ก็แซนด์วิชไปเมื่อกี้ทิ้งแล้วเนี่ย
มันกินข้าวทันปะล่ะแค่จะลงมาตึกนี่อยู่หอนอกด้วยเนี่ย
มันไปตายในห้องน้ำ
ตีแผ่ชีวิตเด็กแคมป์
ไม่อร่อย อันนี้ไม่อร่อย ใช่ ไม่อร่อยอ่ะ
รู้สึกเศร้าคนที่กินอาหารเราไม่อร่อยไม่สิมันไม่ใช่อาหาร
คือกินจนลืมไปเลยว่าผ่าฟันคุดมา
ฟันคุดไม่ใช่ปัญหา ถ้ามาม่ายังอร่อย เล่นเหรอวะ
เส้นเลยน้ำอ่ะ
ต้องการอะไรอ่ะใช้เป็นไหมใช้เป็นไหมน่าจะเป็นแหละคนรวยอ่ะคนมีตังค์อ่ะ หูฟังไม่มีความเข้ากับเครื่อง
ก็คลิกโฟลเดอร์ โอเคนะครับถ้าใครไม่มีโปรแกรมก็ตามลิงก์ที่ผม
จริงๆ Mac มันเป็น Mac แบบรุ่น ประมาณ 2016 อะไรหรือ 2013 ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็นอน
มัน
1 ชั่วโมงก็นอน
คือมันยังไม่ใช่ Magic Mouse เลย Hello ทำไมสภาพโทรมจังหลังจากเขียนโค้ดเสร็จ มันเอาไว้สอน มันเป็นจอที่ไว้เขียน
เฮ้ยเราไม่ได้อยู่ใกล้ทีต้องใหม่
แพงนะเว้ยจอเนี้ยซัมซุงเนี่ย
แพงแต่มีทำรวนๆอยู่
มันแพงนะ
แจกเฟซแจกวับเลยแจกวับแจกวับ
จะกด2 นิ้วตลอดเลยเอาปากกาเขียนใช่ไหมเขียนผิดก็จะกด2 นิ้วเลย
ตอนแรกรู้ว่าทำไมผมไม่สอนก็เพราะนี่แหละตอนแรกเขาบอกสอนได้แต่ต้องเป็นออนไลน์นะ
โอ้แจกไอจีเหรอ
ผม เดินผ่าน
วันนี้เรามาเรียนสเก็ตนะครับผมที่ศาลาธรรมนะครับก็วันนี้เราจะได้ใช้เกรยองครั้งแรกเอาจริงๆผมก็รู้จักพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับด้าน fine art มาก่อนนะแต่ว่าผมไม่เคยจับนะครับผมนะครับมีแค่ EE เท่านั้นที่ผมเคยจับ